ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เราก็มานั่งดูต้นไม้อีกนะครับ ต้นไม้ที่เราจะมานั่งดูวันนี้ก็ ต้นนาคราชนะครับ ตัวนี้เป็นนาคราชขาวนะครับ เหตุที่เขาออกแดงนี้เพราะว่าเขาโดนแดดครับถ้ายิ่งโดนแดดเยอะใบเขาจะยิ่งแดงครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะสายนี้นะครับสายเขียวก็แดงได้เหมือนกันนะครับถ้าโดนแดดเยอะสายเขียวก็จะแดงครับ แต่นี่คือสายเขาสีขาวนะครับก้านเขาก็จะขาวนะครับถ้าเขียวเขาก็จะเขียวนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าด่างนะครับ ใบเขาก็จะด่างด้วยนะครับ แต่ส่วนมากผมจะเรียกว่านาคราชเขียวครับพวกนี้เขียวแล้วก็บ้านเรานิยมเลี้ยงกันนะครับเขียวจะเลี้ยงง่ายกว่า แต่ขาวก็จะหายากกว่านะครับแบบนี้ครับจะหายากกว่านะครับ แต่ว่าที่อื่นไม่ทราบว่าเขาขายยังไงนะครับแต่ว่าที่บ้านผมขายกระถาง6 นิ้วประมาณ150 บาทครับ นะครับประมาณนี้นะครับ150 บาทครับ การปลูกน่าจะเข้าใจดีนะครับจะพวกคนปลูกต้นไม้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่รู้นี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เราต้องตัด แล้วต้องทิ้งไว้นะครับสัก 3-4 วันนะครับหรือไม่ก็1 อาทิตย์นะครับเพื่อให้แผลเขาแห้งครับถ้าเราตัดแล้วปลูกเลยเงี้ยครับ เน่าครับ แต่ถ้าเรามีปูนแดงเราก็ทาปูนแดงที่แผลด้วยก็จะดีนะครับ เขาเลื้อยเขาเป็นไม้เลื้อยนะครับตัวนี้ก็เลื้อยสวยนะครับเขาจะเลื้อย บางทีเราก็ใช้ไม้นะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับดามเขาด้วยก็ได้นะครับเพื่อให้ฟอร์มเขาสวยนะครับอยากให้เขาตั้งก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับดันให้เขาตั้งครับแบบนี้ครับแล้วก็ดันให้เขาตั้งครับก็จะสวยครับทรงเขาครับ พวกนี้เป็นไม้ที่ชอบแดดครับ วันนี้ผมจะพามาดูไม้ที่ชอบแดดด้วยนะครับ นอกจากนาคราชนะครับ แต่ผมก็สะสมทุกสายพันธุ์นะครับเขียวขาวเหลือง ไม่ว่าจะเป็น ก้านธรรมดาใบเหลือง แล้วก็ใบเขียวก้านเหลืองพวกนี้ครับมันมีหลายแบบครับ นาคราชก็ค่อยๆสะสมกันไปนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นต้นที่หายากนิดนึง ตามร้านต้นไม้ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะมีต้นเขียวนะครับ ถ้าอยากได้ก็ไป search หาในกลุ่มนะครับ สวยงามมากครับ นะครับถ้าเราอยากตัดเราก็ตัดได้นะครับกิ่งนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะแตกออกมาอีกนะครับ ต้นต่อมาที่ผมจะพามาดูครับ โกสนนะครับ ถึงแม้ไม่ใช่ใบด่างก็ดูด่างนะครับส่วนมากเขาจะเป็นเขียวนะครับผมก็จะเรียกเขาไม้ด่างเหมือนกันนะครับก็เขาจะมีสองสีนะครับก็สีเหลืองกับสีเขียวครับแต่ที่จริงเป็นปกติของสายพันธุ์เขานะครับ โกสนก็เป็นไม้ ชนิดหนึ่งครับที่ผมก็ชอบสะสมไว้เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นใบกลมครับสีเหลืองครับ นึกถึงโกสนต้องนึกถึงสีเหลืองไว้ก่อนนะครับ แต่โกสนบ้านเราจะเป็น ใบยาวก็ธรรมดานะครับใบยาวความกว้างจะไม่เท่าไหร่แต่ความยาวจะเยอะ อันนี้ผมพาไปดูใบกลมครับสีเหลืองนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ โกสนพันธุ์ในส่วนมากจะมีราคาเริ่มต้นแต่150 บาทขึ้นนะครับ ราคานะครับ ราคานี่ดู เวลาที่ผมลงคลิปด้วยนะครับวันเวลานะครับไม่ใช่ว่ามันจะราคานี้ตลอดไปนะครับเวลาที่ผมลงคลิปนะครับมันจะมีวันเดือนปีอยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับต้นนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีแดงครับ แดงกลมนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมลืมบอกสีเหลืองครับ สีเหลืองตรงนี้เขาเรียกว่าแผ่นดินทองนะครับตัวนี้เป็นชื่อของเขาว่าแผ่นดินทองนะครับ สายนี้นะครับ ก็สมนะครับสมชื่อนะครับแผ่นดินทองก็สีเหลืองนะครับ เป็นแผ่นนะครับก็สวยงามครับ อันนี้ต้นแดงนะครับ แดงสวยๆครับ ขอบใบจะแดงนะครับ ข้างในเขาจะออกดำๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ท่าฉลองครับตัวนี้ชื่อเขานะครับท่าฉลองครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ท่าฉลอง ลวดลายใบเขาก็จะมีเส้นใบอะครับถ้าไปดูชัดๆนะครับ ก็ตามเส้นใบครับ แต่ที่เขาแปลกคือเขามีใบแดงๆพวกนี้ครับ สีแดงๆตัดขึ้นมานะครับ แต่ มันจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เราเอาไปรับแดดร้อยนะครับ แดดร้อยฝนร้อยครับ สีเขาจะจัดจ้านนะครับ สีเขาจะจัดจ้านนะครับ ถ้าไม่ออกแดดสีเขาก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ โกสนพวกนี้เขาก็จะชอบกาบมะพร้าวเหมือนกันนะครับ ขุยมะพร้าวแล้วก็ แกบดำเผานะครับ ก็ผสมคลุกเคล้าด้วยกันนะครับก็ปลูกนะครับ เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะครับรดน้ำได้ทุกวันนะครับรดน้ำ ตากแดดตากฝนได้นะครับ ขนาดใบเขายังแช่น้ำได้เลยครับ กิ่งนะครับ กิ่งก็แช่น้ำใบบางทีเห็นเขาทดลองปักก็ออกนะครับ ใบพวกนี้ครับ แต่มันจะยากใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ต้นต่อมาครับ เมื่อกี้เป็นสองต้นที่เป็นใบกลมนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นใบรียาวหน่อยนะครับ ก็ถือว่าสีสันก็ สวยงามครับ อันนี้ชื่อเขาคืออุดมทรัพย์นะครับ สายนี้คืออุดมทรัพย์นะครับ เขียวเหลืองอ่อนแล้วก็ชมพูนะครับ เขาจะไล่สีนะครับตรงนี้ครับก็จะสวยงามครับ สวยงามมากครับ เป็นไม้ตัวหนึ่งนะครับที่ไม่แพ้บอนสีนะครับ สีก็จัดจ้านเหมือนกันครับ แต่เขาได้ดีข้อหนึ่งคือเขาไม่ยุบนะครับ คือปลูกได้ตลอดนะครับ ก็อย่าลืมใช้ปุ๋ยสูตร15ครับเร่งเขานะครับ ทุกเดือนนะครับ เร่งสีเร่งใบเร่งต้นนะครับปุ๋ยสูตร15นะครับ3ตัวนะครับครอบจักรวาลที่บ้านผมนะครับ อย่าลืมสโลแกนนะครับ ตั้งไว้ที่ไหนสวยก็อย่าย้ายเขานะครับ เราเอาไว้ที่เขาสวยดีกว่านะครับ กว่าที่เราจะจัดไว้ ตามที่เราต้องการว่าเห็นว่าสวยนะครับ บางทีต้นไม้เขาอยู่ตรงนั้นสวยดีแล้วครับ เราย้ายไปอีกที่เขาอาจจะไม่สวยนะครับ เขาถูกกับความชื้น ความเย็น ความร้อนอากาศตรงนั้นนะครับ ถ้าเราย้ายเขาผิดที่แล้วก็เขาจะไม่สวยเลยนะครับ ถ้าย้ายไปตรงที่อากาศเหมือนกันก็โอเคนะครับ ต้องดูด้วยนะครับเขาชอบอากาศแบบไหนนะครับ ก็สวยคนละแบบนะครับ ใบกลม ใบกลม แล้วก็ใบลี แล้วแต่สีอีกนะครับ โกสนมีเยอะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ผมปลูกไว้ตรงรั้วบ้านอีกครับรกมากครับตอนนี้ครับ ก็ ยังไม่อยากเสนอต้นพวกนั้นครับ ก็มาเสนอต้นนี้ก่อนครับ ต้นที่เล็ก ๆ ที่เราสามารถยกมาได้นะครับ นะครับเย็นผมก็มานั่งดูเนี่ยครับ ก็ ยกเขามาดูเขาสวยพลิกไปพลิกมา180องศา ดูลักษณะใบดูลักษณะสีว่าวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ดูความสวยเขาครับ เราปลูกต้นไม้ก็ดูความสวยเขาอยู่แล้วครับ ถ้าเราลงดินนะครับ เราจะต้องเดินไปดูนะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกกระถางเราสามารถยกไปตรงไหนก็ได้ที่เราอยากดูนะครับ พอเราดูเสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับ นะครับ สายอวดนะครับ อวดต้นไม้สวยนะครับ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งสวยนะครับ แต่ต้นใหญ่ผมอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ก็ไปดูยากนะครับ เหม็นปีกผีเสื้อนะครับ กลมๆครับ อลังการครับ อันนี้ก็เป็นไม้สะสมนะครับ สะสมเก็บทุกสายพันธุ์นะครับที่บ้านนะครับ ก็มีเก็บทุกสายพันธุ์นะครับ นาคราชนะครับ เขาปลูกแล้วงูนะครับ จะไม่เข้าบ้านนะครับ เขากลัวนาคนะครับพญานาคนะครับ แต่บ้านผมงูก็เข้าไปแล้วนะครับ ปลูกเก็บทุกตัวนะครับ ทุกสีนะครับ สีทอง สีขาว สีเขียว สี หลากหลายสีสันครับนาคราชนะครับ แต่งูก็ไม่กลัวนะครับ ไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะครับ ก็สวยงามครับเกล็ดเขาสวยสีแดงครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตากแดดครับ แล้วถ้าอีกหน่อยถ้ามันแดงสวยงาม ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบครับว่าสวยงามมากครับพรุ่งนี้ครับ ใครไม่เคยปลูกก็ปลูกจะหลงไหลนะครับ นาคราชยิ่งเขาเลื้อยลงมา ระย้อยระยะพวกนี้ครับจะสวยงามมากครับ อย่าลืมนะครับถ้าตัดนะครับ อย่ารีบปลูกนะครับ ต้องทิ้งเขาไว้ 3-4 วันหรือ1 อาทิตย์นะครับ เพื่อให้แผลเขาแห้งนะครับ ไม่เช่นนั้นถ้าตัดแล้วไปปลูกเลย เขาจะเน่านะครับ ครับคลิปนี้ก็พามาดูนะครับ ไม้ด่าง แล้วก็ไม้ที่ผมเรียกว่าไม้ด่างครับ แต่เป็นสีประจำของเขานะครับ ก็วันนี้ก็พามาอวดต้นไม้แค่นี้ครับ การปลูกคนก็น่าจะรู้นะครับ ทุกต้นเป็นไม้ชอบน้ำครับ โดยเฉพาะต้นนี้เป็นไม้อวบน้ำครับ แต่ถ้าเขาโดนน้ำมากๆต้นนี้ก็มีสิทธิ์จะเน่าได้นะครับ แต่ต้นนี้ไม่เป็นไรครับ รดได้เลยครับตากแดดร้อยฝนร้อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ